ชั่นตัว โอ เอส ที ที่ปรางทิพย์ร้องเพลงอสงไขย
อืม
ลงในช่อง Idol Factory ครับเพียงแล้ว ติดตามดูได้
อืม
Teaser ออกมา โอ้โห มันทำไมมีฉากอะไรมันแบบฟินขนาดนั้นอะไรสำหรับคู่เรา อันนี้แค่เป็นการเรียกน้ำย่อยใช่ไหม
ก็มีบ้างแบบฉากฟินๆฉากเขินๆก็มีให้ได้ดูนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็ต้องรอไปดูวันที่เจ็ดนี้พร้อมกัน
ไม่งั้นอยากให้บิลลี่กับเบบ spoil ว่าระหว่างเวอร์ชันกับปกติกับเวอร์ชัน uncut มันแตกต่างกันเยอะแค่ไหน
พวกเราก็ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นแต่บอกบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องราวเนี่ย
เออ
ถ้าสมมุติว่าจะต้องดูให้มันครบถ้วนจริงๆเนี่ย มันก็ต้องเป็นเวอร์ชัน uncut อยู่แล้ว แต่สำหรับเวอร์ชันที่แบบว่าอ่าลงในทางช่อง
อ๋อ
Workpoint อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นก็ก็ดูอะไรที่เป็นเป็นอะไรที่มันแบบเพลิดเพลินได้เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่
เออ
อ่า
ใช่สนุกไม่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ครับ
uncut จะลงก็เฉพาะไอซีอย่างเดียวครับผม
อ่า อ่ะ
เสียตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากเพราะว่า
ทำไมยังไง
ตอนเราถ่ายไปอ่ะผมรู้สึกว่าอันที่ uncut อ่ะ น่าจะเยอะมาก
อ่า
น่าจะเยอะมากใช่ก็
ใช่
แสดงว่าตอนถ่ายทำมันมีฟุตเหลือ
รอดู เรียกว่ามันมัน เข้มข้นดีกว่า
อ่า
มันเข้มข้นในแต่ละซีนที่ถ่ายไปครับ
อ่าอ่ะเบฟเป็นไงมันมันแค่ไหนมันสามารถพูดขยายได้อีกไหม ที่ถ่ายไปอ่ะ
มัน มันจะขยายไปไหนอีกครับ เนี่ยแหละเราก็ต้องมาดูอันที่เรามีอยู่ก่อน ส่วนไอ้ที่ถามนี่หมายถึง Special อี พี หรือเปล่าหลอกถาม Special อี พี หรือเปล่า
Special อี พี เหรอ
<laughs>
Special อี พี ด้วยเหรอ
มีมีมีแน่นอนครับ Special อี พี
คิดว่าเราอ่ะ
คือตอนเนี้ย เสียงสู้กันมากเลย
อ่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีแฟนคลับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
คิดว่าเราจะกลับมาสร้างตำนานรักษาแชมป์ของเราไว้ไหม
อุ้ยแชมป์อะไร
เพราะว่าลางสังหรณ์เราก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะ <laughs>
อ๋อด้วยเหรอ จริงๆด้วยเหรอ ไม่คือว่าเออเรียกว่า Idol Factory ก็จะ
หมดหมดแล้วอะไรบ้าง
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ของ Idol Factory ในครั้งนี้ผมก็รู้สึกว่าเอ่อทุกฝ่ายหรือว่าบริษัทอะตั้งใจทำโปรเจกต์ออกมาเพื่อให้
ใช่ครับ โอ้เป็นเกียรติมากครับแค่ถึงวันได้เชิญมาแสดงก็เป็นเกียรติมากแล้วนะครับแล้วยังจะได้มีระเบิดด้วย
ตอบแทนแฟนคลับ แล้วก็ รวมถึงแบบ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ หลักอยู่แล้วในการที่จะทำแบบนี้นะครับก็
ยังไงก็เดี๋ยวเราลุ้นกันข้างใน
เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมเป็นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอย่างเราก็มีรางฉายใช่
ครับผม โอ้โหถ้าถ้าเป็นคำถามว่ากลับมาทวงแชมป์หรือเปล่าเนี่ย
อ่า พูดอย่างนี้ก็ดีหน่อยคุยกับแม่
เราขอตอบว่าเราตั้งใจทำงานดีกว่า
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาตั้งใจกักตุนมากเลยเมื่อวานเห็นอยู่
ไม่ต่างจากเดิมเลย
นี่เห็นเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นป่ะ
โพสต์อะไรมาว่า ตั้งใจจด
อ๋อใช่ครับ
อ๋อใช่ครับไปไป fan meet ที่ญี่ปุ่นมา
เดี๋ยวไปถ่ายรูปแน่นอน
ไปโอซาก้ามา
อ่า เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
น่ารัก
อากาศกำลังดีเลย ตอนนั้นอากาศกำลังแบบสบายเลยไม่ร้อนไม่หนาว
ต้องขอขอบคุณเลยนะต้องขอบคุณนะครับที่
เราไปประมาณห้าห้าหกวัน
ตั้งใจโหวตให้เลยนะทุกอย่างเพื่อ
ประมาณนั้น
เพื่อหนูเลยนะฮะบางคนบอกว่าเนี่ยรู้ไหมลูกแม่ตั้งใจทำงานมาหาเงินเนี่ยไม่ได้ให้ลูกที่บ้านใช้แม่นะใช้อยู่คนเดียวนะลูก
ห้าวันแต่ว่าโชว์โชว์วันแรกๆใช่ก็ ดีใจครับที่ได้ไปหาแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเพราะว่าเราไปตอน เอ่อจบซีรีส์ครั้งนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปเลยก็ดีใจครับคิดถึงคิดถึงแม่ๆชาวญี่ปุ่นเหมือนกัน
เราก็บอกว่าเฮ้ยเราแค่อุทิศให้ถูกนะ ใช่
ครับผม
อ่ะพี่เอฝากอาทิตย์หน้าจะได้เห็นแล้วมีทั้งหมดกี่ อี พี ล้างตารอ
ทั้งหมดครับผมมีมีทั้งหมดสิบเอ็ดอีพีครับรวมอีพี Special อีกหนึ่ง
ก็จะมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตเป็นด้วยแล้วก็เป็น fan meet ของไลฟ์ครับผม
ก็ นี่แหละครับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ทุกคนจะได้รับชมพร้อมกันนะครับทางช่อง Workpoint แล้วก็
ห้าถึงเจ็ดธันวาครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดธันวาครับ fan meeting
สามารถรับชมแบบ uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน
วันพี่เอซี่รู้หมดเลยนะคะแอบไป
แน่นอน
iQIYI นะครับ
ติดตัวอยู่ที่บ้าน
เอ่อแต่ว่าถ้า
แน่นอน
เขา
อยากดูพร้อมกับพวกเรานะ
แน่นอน
นะคะ
ครับผมยังมีเปิดขายบัตรอยู่นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
นี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับนะคะที่มีบัตรก็สามารถเข้าไปด้านในได้รวมไปถึงในช่วงของเอ็มซี
ดูได้ทางเว็บได้เลยครับที่เมเจอร์และเวทีครับ มาดูพร้อมกับพวกเรานะครับอสงไขยก็ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันครับ
Land นะคะได้เจอน้องไรอันขายบดินทร์แน่นอนวันนี้ค่ะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้ได้รางวัลนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอเสียงแฟนคลับไรอันหน่อย
พี่แบบกล้องพี่ลูก
น่ารักจังเลยอ่ะ รางวัลต่อไป ลอง